เรื่องย่อละคร เรือนร้อยเล่ห์ ผู้หญิงได้ชื่อว่าเป็นเมียหลวง ต่อให้เสียทองเท่าหัวก็ไม่ยอมเสียผัวให้ใคร คุณอุ่น หญิงสาวผู้เพียบพร้อมไปด้วยตระกูล รูปและทรัพย์ ตกลงแต่งงานกับหลวงราชบดี ข้าราชการหนุ่มอนาคตไกล หลังจากชายหนุ่มสัญญาและสาบานว่าจะรักเดียวใจเดียวตลอดไป โดยไม่ได้นึกว่าแม่วาดสาวทรงเสน่ห์ที่เติบโตขึ้นเยี่ยงทาสในเรือน ก็มีใจให้นายหนุ่มไม่แพ้กัน แม่วาดเองก็ใฝ่สูงและไม่อยากเป็นสองรองใคร เมียหลวงและหญิงเพียงคนเดียวของหลวงราชบดีเท่านั้นคือสิ่งที่แม่วาดต้องการ แต่เมื่อไม่ได้คุณหลวงด้วยเล่ห์ก็หันมาเอาด้วยกล เมื่อไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา ไสยศาสตร์ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือ และสิ่งที่ตามมากับคาถาเรียกผัว คือวิญญาณที่อาฆาตแค้น เมื่อคาถาถูกบริกรรมจากแม่วาด เมื่อนั้นเสียงโซ่ตรวนก็ดังก้องกังวาน ไม่นานคุณหลวงก็ปรากฏตัวที่เรือนของแม่วาด เรือนที่ได้ชื่อว่าเรือนร้อยเล่ห์ หลวงราชบดี ข้าราชการในกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น บุตรชายคนเดียวของพระยาพลเทพ กับคุณหญิงชดช้อย ที่เจริญในหน้าที่การงานได้เร็วกว่าหนุ่มๆในรุ่นราวคราวเดียวกัน ทั้งที่อยู่ในวัยไม่ถึง30 หลวงราชบดีได้ชื่อว่าเป็นชายหนุ่มรูปงามและอนาคตไกล ที่สาวๆต่างหลงไหลในความงามและความสามารถ แต่หลวงราชบดีนั้นมีเจ้าของที่เหมาะสมด้วยหน้าตาและฐานะอย่างแม่อุ่น บุตรีของพระยาพินิจกับคุณหญิงบัว แต่ด้วยแม่อุ่นกลัวว่าหนุ่มหน้าตาดีอย่างคุณหลวงจะเจ้าชู้มีหลายเมีย จึงไม่ตกลงแต่งงานด้วยสักที จนสุดท้ายเมื่อคุณหลวงยอมสัญญา และสาบานต่อหน้าผู้ใหญ่ฝ่ายคุณอุ่น ว่าจะไม่มีหญิงใดนอกจากคุณอุ่นเพียงคนเดียวเท่านั้น การแต่งงานจึงได้ถูกกำหนดขึ้น งานมงคลของทั้งคู่เป็นที่น่ายินดี เว้นแต่แม่วาด ทาสในเรือนของคุณหลวงนั้นกลับร้อนใจเหมือนไฟสุมเมื่อได้ยินข่าว แม่วาดพยายามทุกทางที่จะเรียกร้องความสนใจจากคุณหลวง แต่กลับไม่เคยอยู่ในสายตา ความฝันที่จะเปลี่ยนฐานะจากทาสเป็นเมียที่ออกนอกหน้าของคุณหลวง โดนผู้หญิงชืดๆอย่างแม่อุ่นเพียงคนเดียว บทขยี้ไปต่อหน้าต่อตา แม่วาดถูกนำมามอบให้คุณหลวง เสมือนของกำนัน เมื่อคุณหลวงรับตำแหน่งคุณหลวงใหม่ๆ แต่คุณหลวงกลับไม่เคยเหลียวแล เพียงแต่ดูแลดีกว่าทาสในเรือนทั่วไปเท่านั้น แม่วาดมีเรือนส่วนตัวในบริเวณ พร้อมกับทาสรับใช้คนสนิทเพื่อความสะดวกสบาย แต่คุณหลวงก็ไม่เคยแวะเวียนไปหา อย่างที่แม่วาดอยากให้เป็น ยิ่งพอมีข่าวว่าคุณหลวงจะแต่งงานกับคุณอุ่น วาดยิ่งนั่งไม่ติด เมื่อสบโอกาส แม่วาดกับนังส้มก็ดักเจอแม่อุ่นกับนางปลังบ่าวคนสนิท หาว่าแม่อุ่นเป็นหญิงใจทราม ไม่เห็นใจหญิงด้วยกัน เพราะแม่วาดกับคุณหลวงนั้นได้กันมาก่อน พอคุณหลวงเจอแม่อุ่นก็จะมาทอดทิ้งแม่วาด ทั้งสัญญาสาบานว่าจะมีแม่อุ่นคนเดียว ทั้งที่แม่อุ่นมาทีหลัง แต่แม่อุ่นหนักแน่นพอ และเมื่อได้ฟังจากปากคุณหลวงเองว่าไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่ใส่ใจ คุณหลวงเมื่อได้ฟังเรื่องจากแม่อุ่นก็โมโห กลับมาที่เรือน สั่งให้โบยแม่วาดซะเจ็บหนัก การลงโทษครั้งนี้ยิ่งทำให้แม่วาดเกลียดแม่อุ่นเข้าไส้ หาว่าใส่ไฟให้คุณหลวงมาลงหวายตนเสียยกใหญ่ ในเมื่อทำทุกทางแล้วไม่ได้มา ทางสุดท้ายคงต้องพึ่งคนที่นางส้มคนสนิทแนะนำ ในชัยหมอผีขมังเวทที่นางส้มว่าจะช่วยให้คุณหลวงมาหาวาดได้โดยไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อย กลางดึกบนถนนเล็กๆ เสียงเท้าก้าวอย่างเร่งรีบ แม่วาดในชุดที่ปกปิดมิดชิด จนมองแทบไม่เห็นหน้ากำลังเร่งฝีเท้าด้วยความรีบ แม่วาดหยุดลงที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในซอยเล็กแคบ ในมือยื่นถุงเงินจำนวนหนึ่งให้ชายด้านหน้า พร้อมกับรับบางอย่างมาซ่อนไว้ใต้ผ้า ก่อนจะหันหลังกลับรีบเดินก้าวออกไปอย่างไม่พูดไม่จา แม่วาดเร่งฝีเท้าเดินกลับไปในทางเดิม โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า ขากลับมีเสียงตรวนก้องกังวาน สาวในชุดสบายเก่าและขาดวิ่น เดินลากตรวนตามแม่วาดกลับไปด้วยอย่างช้าๆ เมื่อกลับถึงเรือน แม่วาดหยิบของที่ได้มาวางลงบนโต๊ะเครื่องแป้งในห้องนอน สิ่งที่ถูกวางลงตรงหน้าคือโกศสีทอง ที่ดูแล้วว่าไม่น่าเป็นของสามัญชนทั่วไปแน่ เมื่อทุกอย่างเงียบลง เสียงหนึ่งกลับชัดเจนขึ้น เสียงตรวนข้อเท้าที่ถูกลากอยู่รอบเรือนของแม่วาด แม่วาดหยิบปิ่นด้านหน้ามาทิ่มลงบนปลายนิ้ว หยดเลือดลงที่โกศทองตามที่หมอชัยสั่ง ทันทีที่เลือดหยาดลงบนโกศเสียงตรวนเงียบหายไป พร้อมทั้งหยดเลือดของแม่วาดที่เพิ่งหยดลงบนโกศนั้น แม่อุ่นแต่งงานเข้ามาในเรือนของคุณหลวงราชบดี ทาสทุกคนในเรือนต่างยกยอปอปั้น ว่าแม่อุ่นช่างเหมาะสมกับการเป็นเมียแต่งของคุณหลวง เก่งทั้งเรื่องงานบ้านงานเรือน และหน้าตาก็สะสวย ออกงานไม่มีอายใคร ยิ่งได้ยินแม่วาดยิ่งหมั่นไส้ หาว่าพวกทาสในเรือนนั้นต่างเป็นพวกนายว่าขี้ข้าพลอย แต่ที่จริงทาสในเรือนทุกคนต่างโล่งใจ ที่คุณหลวงแต่งกับแม่อุ่นซะได้ เพราะถ้าแม่วาดได้เป็นเมียตบเมียแต่งขึ้นแท่นเป็นเมียหลวงของเรือนล่ะ ก็ได้ร้อนกันทั่วหน้าแน่ๆ แม่วาดอยากจะบริกรรมคาถาที่ได้มาจากหมอชัยแทบไม่ไหว แต่ยังไม่ถึงฤกษ์ที่หมอชัยเคยให้ไว้ แม่วาดเองก็ไม่กล้าทำพิธี ก็ได้แต่หาเรื่องระรานแม่อุ่นที่เรือนไปวันๆ ในช่วงที่คุณหลวงออกไปทำงาน และเมื่อความโชคร้ายเข้ามาเยือนบ้านของคุณหลวง เมื่อพระยาพลเทพเสียชีวิตลงด้วยพิษไข้ป่า ขณะไปราชการที่เมืองใต้ คุณหญิงชดช้อยแม่ของคุณหลวงเสียใจจนแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ หลวงราชบดีให้แม่อุ่นช่วยดูแลคุณหญิงชดช้อยอย่างใกล้ชิด แม่อุ่นจึงกลายเป็นคนสนิทที่คอยดูแลคุณหญิงชดช้อยอย่างไม่ห่าง และทำให้พอจะคลายทุกข์ลงไปบ้าง นับแต่วันที่พระยาพลเทพจากไป ความสงบก็เริ่มหายไปจากเรือนหลวงราชบดี แม่วาดก็เริ่มระรานแม่อุ่นมากขึ้น เพราะหวังว่าแม่อุ่นจะทนไม่ไหว ก็คงต้องระเหตุออกไปจากเรือนหลังนี้สักวัน แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะนางปลังบ่าวคนสนิทของแม่อุ่น ไม่ยอมให้ใครมารังแกนายของมันง่ายๆ ตัวแม่อุ่นเองก็ใช่จะเป็นคนยอมคน ที่จะปล่อยให้แม่วาดมาระรานโดยไม่ตอบโต้ เมื่อมองไม่เห็นหนทางที่จะกำจัดแม่อุ่นออกไปจากเรือนได้ และฤกษ์ที่หมอชัยให้ไว้นั้นมาถึง แม่วาดก็ลงมือทันที เมื่อความมืดเข้าปกคลุม แสงไฟสลัวสลัวจากเทียนก็สว่างขึ้นจากเรือนของแม่วาด นังส้มตระเตรียมของให้เจ้านายเรียบร้อยก็หลบหายไป แม่วาดหยิบโกศทองอร่ามออกมา หยดเลือดลงไปที่โกศและเริ่มบริกรรมคาถาเรียกผัวที่ได้รับมา ที่ห้องนอนเรือนใหญ่ คุณหลวงกับแม่อุ่นหลับอยู่ไม่รู้เรื่อง ท่ามกลางความเงียบ เสียงเดินลากตรวนวนอยู่รอบเตียง แล้วก็หยุดไป ร่างซีดขาวเต็มไปด้วยรอยเฆี่ยนตี นุ่งสบายที่เคยดูดี แต่บัดนี้ขาดวิ่น นั่งคล่อมอยู่ที่หัวเตียงของทั้งคู่ แต่กลับทำอะไรคุณหลวงกับแม่อุ่นไม่ได้ แต่จะว่าคาถาของแม่วาดไม่ได้ผลเลยก็ไม่ถูกนัก เพราะหลังจากคืนนั้นแม่อุ่นก็รู้สึกได้ว่าตนไม่เคยอยู่คนเดียว ประหนึ่งว่ามีคนคอยจับตามองเธออยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่มีใคร บางครั้งเวลาอาบน้ำก็ตาฝาดมองเห็นว่ามีตาคู่หนึ่งมองผ่านซี่ไม้เข้ามา แม่อุ่นร้องเรียกให้นางปลางวิ่งไปดูก็ไม่เห็นใคร แต่สิ่งที่ประหลาดกว่า คือคุณหลวงหลังจากที่หลับสนิทไปแล้ว กลับเหมือนนอนฝันร้ายอยู่ทุกคืนไป วิญญาณที่แม่วาดได้รับมาจากหมอชัยนั้นคือรำเพย ภรรยาในท่านเจ้าคุณคนหนึ่งในอดีต รำเพยเป็นภรรยาที่ออกหน้าออกตาของท่านเจ้าคุณ แต่ท่านเจ้าคุณนั้นก็ไม่ได้หยุดที่แม่รำเพยเพียงคนเดียว รำเพยเป็นเมียหลวง แต่เมียเล็กเมียน้อยยังมีอีกเป็นสิบ แต่ใครก็คงไม่สู้สมรเมียทาสคนใหม่ของท่านเจ้าคุณ ที่ดูท่านเจ้าคุณจะทั้งรักทั้งหลงมากกว่าใคร สมรชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ สมรใส่ไฟให้ท่านเจ้าคุณคิดไป ว่าเมียหลวงอย่างรำเพยนั้นกำลังนอกใจ ทำให้ท่านเจ้าคุณเสียหน้าเพราะความอับอาย ที่เมียหลวงนั้นแอบคบชู้สู่ชาย เพื่อลงโทษและให้ยอมรับผิด ลำเพยถูกล่ามตีตรวนไว้ที่ใต้เรือน และถูกลงหวายทุกวัน เพื่อให้สารภาพในความผิด แต่เพราะรำเพยไม่ได้ทำจึงไม่มีอะไรต้องสารภาพ แต่สิ่งที่รำเพยเจ็บปวดยิ่งกว่าบาดแผลจากการลงหวายนั้น คือการที่ท่านเจ้าคุณที่รำเพยนั้นรักแสนรัก ยกย่องสมรเมียทาสขึ้นมาเป็นเมียแต่งแทนตน รำเพยโดนเฆี่ยนและตายอย่างทรมานเยี่ยงทาสใต้เรือนที่ท่านเจ้าคุณอยู่นั่นเอง ไม่นานหลังจากนั้น สมรก็เสียชีวิตอย่างปริศนา แม่วาดชักไม่แน่ใจกับสิ่งที่ได้มาจากหมอชัย ที่ว่าปั้นเหน่งของวิญญาณอาถรรพ์ที่จะทำงานเรียกผัวมาให้เธอถึงเรือนชานกลับไม่มีอะไร แม่วาดอดทนทางตารอจนรุ่งเช้าก็เริ่มร้อนใจ ว่าไรมนเรียกผัวไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นังส้มเดินอารมณ์ดีกลับมาหานายสาวในตอนเช้า หวังว่าต้องได้รับการตบรางวัลอย่างงาม แต่กลับโดนแม่วาดตบหน้าหันแทน หาว่าพาตนไปให้หมอชัยหลอกเอาเงิน เพราะที่หมอชัยสั่งมาทำแล้วไม่ได้ผล นังส้มรีบไปหาหมอชัยทันที หมอชัยนั่งตรวจยามสามตาดู ปรากฏว่าที่มนเรียกผัวทำอะไรคุณหลวงไม่ได้ เป็นเพราะที่หัวเตียงของคุณหลวงนั้นมีของดีเป็นมงคลคุ้มครองทั้งคู่อยู่ นังส้มรับกลับมารายงานเจ้านายทันที เมื่อแม่วาดรู้ว่าอะไรคือต้นเหตุให้มนเรียกผัวของตนไม่ได้ผล ก็หลอกล่อให้แม่อุ่นกับนางปลั่งคนสนิทออกมาจากเรือน แล้วให้นังส้มเข้าไปเอาของออกมา นังส้มขโมยมงคลที่สวมในงานแต่งงานของคุณหลวง ออกมาจากห้องนอนของคุณหลวงได้สำเร็จ หมอชัยบอกนังส้มว่าถ้าเอามงคลออกมาแล้วให้เอาไปเผาในป่าช้า เพื่อกำจัดให้สิ้นซาก จะได้ไม่ต้องคุ้มครองทั้งคู่ได้อีก แล้วชัยชนะก็ตกเป็นของแม่วาดในคืนนั้น เมื่อแม่วาดบริกรรมคาถามนเรียกผัวอีกครั้ง ไม่นานคุณหลวงก็ปรากฏตัวที่หน้าห้องของแม่วาด ในสายตามีความรักใคร่เต็มเปี่ยมอย่างที่แม่วาดต้องการ ถ้ามีทาสคนไหนอยู่แถวนั้น คงได้มองเห็นว่าคุณหลวงไม่ได้เดินไปที่เรือนของแม่วาดเพียงคนเดียว คุณหลวงเดินตามสาวสวยในชุดสบายเก่าซีดที่เดินลากตรวนนำหน้าไป แม่อุ่นตื่นเช้ามาไม่เห็นสามี ก็นึกว่าออกไปทำงานเข้ากระทรวงแต่เช้า ก็ไม่ได้นึกอะไร จนนางปลางหน้าตาตื่นเข้ามารายงาน ว่าคุณหลวงเอาแม่วาดขึ้นมาร่วมโต๊ะบนเรือนใหญ่ ทาสทั้งเรือนพูดกันเป็นเรื่องสนุกปาก ว่าคุณหลวงจะยกเอาแม่วาดขึ้นมาเป็นเมียอีกคน แม่อุ่นใจตกวูบลงไปอยู่ตาตุ่ม นึกไม่ถึงว่าคุณหลวงจะกลับคำได้ไวขนาดนี้ แต่งงานได้เพียงไม่นานก็ผิดสัญญาว่าจะรักตนเพียงคนเดียว แถมยังหยามโดยเอาเมียทาสอย่างแม่วาดขึ้นมาร่วมโต๊ะทานข้าวอีกต่างหาก แต่คำสอนของมารดายังคงวนเวียนในหัว ว่าเป็นเมียหลวงต้องอดทน เอาน้ำเย็นเข้าลูบ อย่าเอาน้ำมันไปดับไฟ แม่อุ่นจึงพยายามสงบสติอารมณ์ ทั้งที่อยากจะเอาเรื่องทั้งแม่วาดทั้งคุณหลวงใจแทบขาด ยิ่งเมื่อเห็นภาพสองคนที่แทบจะนั่งตักกันทานข้าว แม่อุ่นยิ่งต้องข่มอารมณ์ แต่แม่อุ่นไม่รู้หรอกว่าศึกใหญ่นั้นคือหลังจากวันนั้นต่างหาก เพราะหลังจากวันนั้น คุณหลวงจะมาที่เรือนใหญ่เฉพาะเวลาที่มาเอาของสำคัญเท่านั้น แม่อุ่นเสียใจที่คุณหลวงสามีของตนเปลี่ยนไป นอกจากจะผิดสัญญาแล้ว ยอมให้แม่วาดที่เปรียบเป็นเพียงแค่เมียทาสมาระรานตนที่เป็นถึงเมียแต่ง แม่อุ่นกลับบ้านไปหาคุณหญิงบัว ปรึกษาว่าจะขอกลับเรือน ไม่ขออยู่ที่เรือนของคุณหลวงอีกต่อไป แต่คุณหญิงบัวพอฟังเรื่องราวของลูกสาวและนางปลางคนสนิทก็เอะใจ พาลูกสาวไปหาพระที่เคารพนับถือ เมื่อพระท่านฟังทุกอย่างจบ ก็หยิบสายสิญจน์ขึ้นมาสวด และสั่งให้แม่อุ่นเอาสวมข้อมือของคุณหลวงให้ได้ เพราะท่านว่าคุณหลวงอาจโดนของ แม่อุ่นเองที่ยังมีใจรักคุณหลวงสุดหัวใจ กลับมาบ้านก็วางแผนกับนางปลัง เพื่อจะให้คุณหลวงกลับมาแวะที่เรือนใหญ่ และหาโอกาสสวมสายสิญจน์ให้ แผนของแม่อุ่นสำเร็จ แม่อุ่นจัดการสวมสายสิญจน์ให้กับคุณหลวง คืนนั้นคุณหลวงไม่ได้ไปที่เรือนของแม่วาด และเหมือนจะกลับมาเป็นคุณหลวงคนเดิม แม่อุ่นเริ่มสงสัยแล้วว่าที่คุณหลวงโดนของนั้นอาจจะเป็นเรื่องจริง และคนที่ทำของใส่คุณหลวงก็ไม่น่าจะเป็นใครไปได้นอกจากแม่วาด นางปลังเรียกนังส้มมาซัก แต่นางส้มไม่ปริปาก ถึงจะถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน นางส้มก็ไม่มีหลุดปากเรื่องของเจ้านาย นางปลังเลยต้องกลับไปรายงานนายหญิงว่าไม่ได้เรื่องอะไรจากนางส้ม แต่ถึงแม้คุณหลวงจะดูกลับเป็นปกติดีแล้ว แต่บ่อยครั้งที่แม่อุ่นมักจะเจอวิญญาณของหญิงสาวคอยตามหลอกหลอนทุกค่ำคืน รวมทั้งบ่าวที่อยู่ในเรือน ก็มักจะได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน เสียงโซ่ที่ลากไปตามพื้นไม้ของเรือน สร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนที่อาศัยอยู่ที่เรือนเป็นอย่างมาก หลังจากที่มนเรียกผัวจะไม่ได้ผลอยู่หลายคืน แม่วาดก็เริ่มกังวลใจอย่างหนัก ถึงขั้นต้องเดินมาที่เรือนใหญ่ เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม่อุ่นล่ามโซ่คุณหลวงไว้ไม่ให้ไปหาตนหรืออย่างไร พอมาถึงที่เรือนใหญ่ทุกอย่างดูปกติ แต่แล้วแม่วาดก็เห็นสิ่งผิดปกติ เมื่อสายตาของแม่วาดมองไปเจอ ว่าคุณหลวงใส่สายสิญจน์ที่ไม่เคยใส่ จึงหาเรื่องที่จะกำจัดสายสิญจน์นั้น หลังจากนั้นไม่ว่าแม่อุ่นจะหาวิธีไหนมารั้งคุณหลวงให้อยู่ที่เรือนก็ไม่สำเร็จ จะสายสิญจน์กี่เส้นก็ดึงคุณหลวงไว้ไม่อยู่ เพราะแม่วาดไม่ยอม แล้วบริกรรมคาถาหยดเลือดใส่โกศเป็น 2-3 เท่า ทำทุกวิถีทางไม่ให้คุณหลวงกลับไปที่เรือนใหญ่อีก แม่อุ่นเองเริ่มถอดใจ และคิดว่าคงเป็นที่คุณหลวงเอง ไม่ใช่ไสยศาสตร์มนต์ดำที่ไหน แม่อุ่นเอาเวลาไปวัดทำบุญ เผื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แม่อุ่นที่เคยสวยก็ดูโทรมลงไปถนัดตา แต่ก็ยังหวังว่าคุณหลวงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม วันหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินทางไปทำบุญที่วัดกับนางปลาง ก็เจอรถขายทาส ในรถมีเพียงหญิงชราผอมแห้งเหลืออยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น แม่อุ่นตัดสินใจซื้อชีวิตหญิงชราคนนั้นให้เป็นอิสระ นางหวนหญิงชราที่ผอมจนหนังแทบหุ้มกระดูกยกมือไหว้ท่วมหัวขอบคุณแม่อุ่นที่ช่วยปลดปล่อยตน แม่อุ่นที่เก็บความทุกข์ไว้ก็พูดไป ว่าตนไม่คิดจะเอาอะไรตอบแทนแค่อยากทำบุญเพื่อว่าชีวิตตนจะดีขึ้นบ้าง นางหวนซาบซึ้งในน้ำใจของแม่อุ่นและตนก็ไม่มีที่ไป จึงขอตามไปรับใช้ที่เรือน ตอนแรกแม่อุ่นปฏิเสธแต่สุดท้ายก็สงสารเพราะดูว่านางหวนไม่มีที่จะไปจริงๆและถ้าปล่อยไปก็น่าจะลำบากเลยให้กลับไปอยู่ที่เรือนชั่วคราวจนกว่านางหวนจะมีที่ไป นางหวนเข้ามาอยู่ในเรือนก็เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรับรู้ว่าทำไมนายหญิงอย่างแม่อุ่นถึงได้อมทุกข์ขนาดนี้ ทั้งๆก็มีพร้อมครบถ้วนทุกอย่าง สิ่งที่แม่อุ่นไม่รู้คือนางหวนรู้คาถาอาคมพอตัว ก้าวแรกที่เดินเข้ามาในเรือนราชบดี นางหวนก็รู้สึกได้ถึงอำนาจไสยศาสตร์ถึงแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าคุณไสยที่รู้สึกได้นั้นมาจากไหนเป็นของใครและถูกส่งมาเพื่อประโยชน์อะไร แต่นางหวนก็รู้ว่าที่เธอต้องมาอยู่ที่นี่นั้นอาจเป็นฟ้าที่ลิขิตมาเพื่อให้เธอได้ทำอะไรสักอย่างเป็นแน่ นางหวนเห็นว่าผีรำเพยที่ออกมาหลอกหลอนคนในเรือนราชบดีและเป็นคนเรียกคุณหลวงไปหาแม่วาด รำเพยถูกบังคับด้วยอาคมทำทั้งน้ำตาแต่พูดไม่ได้ ฟ้องใครไม่ได้เพราะตกอยู่ใต้อาคม บางครั้งที่อาคมนั้นจางลง รำเพยพยายามที่จะสื่อสารบอกคนในเรือนอย่างแม่อุ่นเพื่อเตือนในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แต่เนื่องจากอาคมยังมีผลบังคับอยู่มากทำให้รำเพยไม่สามารถปริปากพูดได้การปรากฏตัวของรำเพยจึงกลายเป็นการหลอกหลอนที่ทำให้คนในเรือนหวาดกลัวนางหวนบอกแม่อุ่นถึงเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น แม่อุ่นเองจึงปรึกษาว่าต้องทำอย่างไรเพราะคุณหลวงเองก็ดูมีสภาพอิดโรยจากการที่โดนกระทำจากคุณไสยจนแทบจะเสียสติ เมื่อนางหวนมีวิชานางหวนจึงพยายามทำลายอาคมที่บีบบังคับรำเพยไว้ หมอชัยรับรู้ได้ว่ามนต์คาถาของตนกำลังถูกแก้ไข จากความพยายามที่จะปลดปล่อยรำเพย แม่อุ่นเองก็ไม่ได้ปล่อยเรื่องนี้ไป เมื่อรู้จากนางหวนว่ามีการทำคุณไสยส่งผีมาเรียกคุณหลวงทำให้คุณหลวงเปลี่ยนไป แม่อุ่นก็ตามหาของอาคมที่แม่วาดใช้เพื่อทำการทั้งหมดนี้สุดท้ายแม่อุ่นกับนางปรางก็เจอกฎของรำเพยหลังจากที่หาทางล่อให้แม่วาดกับนางส้มออกจากเรือนไป หลังจากที่แม่อุ่นได้โกศทองมา ก็มีการต่อสู้กันทางวิชาอาคม ระหว่างหมอชัยกับนางหวน หมอชัยเองไม่สามารถที่จะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้ เพราะของที่ปล่อยออกไปนั้นจะต้องกลับไปเล่นงานตนเป็นแน่ และแน่นอนเมื่อรำเพยถูกปลดปล่อย การที่ใช้อาคมบีบบังคับด้วยการทรมาน ทำให้รำเพยเองก็อาฆาตแค้นหมอชัยและแม่วาดไม่ใช่น้อย หลังจากการต่อสู้ของนางหวนกับหมอชัย หมอชัยเจ็บแทบกระอักเลือด เพราะวิชาของนางหวนทำให้มนต์ของหมอชัยก็เริ่มคลาย ทำให้รำเพยมีโอกาสมาขอร้องแม่อุ่น ให้ทำปั้นเหน่งของตนกลับไปรวมกับร่างที่ถูกฝังในป่าช้าเพื่อปลดปล่อยเธอ แม่วาดไม่ปล่อยให้แผนการไปป่าช้าเพื่อปลดปล่อยรำเพยสำเร็จไปง่ายๆ แต่แม่อุ่นก็เอาตัวรอดไปได้ ถึงแม้จะบาดเจ็บบ้าง แต่พอเอาปั้นเหน่งคืนหลุมศพของรำเพยแล้ว คนที่เจ็บทรมานกลับเป็นแม่วาดที่โดนรำเพยกลับไปเล่นงานจนเสียชีวิต หมอชัยเองก็หนีเวรกรรมที่ทำไว้ไม่พ้น สุดท้ายหมอชัยก็ตายด้วยของที่ปล่อยมาเพื่อจัดการกับนางหวนที่กลับมาเล่นงานตัวเองจนเอาตัวไม่รอด หลังจากที่ปลดปล่อยรำเพยไปแล้ว แม่อุ่นก็พาคุณหลวงไปพบพระที่คุณหญิงบัวเคารพนับถือเพื่อรับน้ำมนต์และบวชอยู่1 พรรษา เพื่อส่งบุญให้แม่วาดและรำเพยให้ไปสู่สุคติ คุณหลวงขอโทษแม่อุ่นกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่แม่อุ่นไม่ถือสา ขอแค่ว่าให้ยึดมั่นคำสัญญาว่าจะไม่มีใครนอกจากเธอ เพราะลึกๆแม่อุ่นรู้แล้วว่าเธอพร้อมที่จะสู้ทุกทางที่จะไม่ให้ใครมาเอาผู้ชายของเธอไป ที่สำคัญ นางหวนยังอยู่ข้างเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ติดตามชมละครเรือนร้อยเล่ห์ทางช่อง 3